สวัสดีค่ะ ดร.ป้อนะคะ วันนี้อยู่ที่ออฟฟิศที่โรงงานของพี่ป้อค่ะ มีอะไรทำกันบ้าง ทดสอบค่ะ ผลิตภัณฑ์นี่ค่ะ มีเต็มเลยที่ทางน้องๆ อาร์ แอนด์ ดี นะคะ เขาวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ขึ้นมาใหม่ๆ เขาก็ต้องเอามาให้พี่ป้อนี่แหละค่ะ ทดสอบก่อน อันเนี้ยวันนี้เข้ามาที่โรงงานก็เลยทดสอบเอง มีอะไรบ้าง นี่เลยค่ะ ใส่ตะกร้ามาเพียบเลยค่ะ คือพี่ป้อก็จะดูว่า อ่า คือคอมเมนต์ในใบตอบรับเนี้ยค่ะ ว่ามีความหนืด มีสีผลิตภัณฑ์ มีกลิ่นอะไรอย่างนี้ ประสิทธิภาพการใช้เป็นอย่างไร เราก็จะประกอบบันทึกลงไปนะคะ บันทึกเสร็จแล้วก็เซ็นชื่อแล้วก็ลงวันที่เพื่อที่ส่งกลับไปให้กับทาง อาร์ แอนด์ ดี ทำงานต่อค่ะ อ่า นี่เป็นเกี่ยวกับ whitening นะคะ เป็น mask ทา mask ตอนกลางคืน นี่พี่ป้อก็เบื้องต้นก็คือจะต้องดูเนื้อก่อนว่าโอเคไหม เนื้อนี่โอเคไหมโห เนื้อค่อนข้างที่จะแน่นนะคะ อ่า คือเราต้องทดสอบอย่างถ้าเป็น overnight mask ที่บอกว่าเป็น whitening เราทาดูก่อนว่าเนื้อชอบไหม ถ้าเนื้อชอบแล้วพี่ป้อก็จะบอกให้ อาร์ แอนด์ ดี เขาใส่ซองให้ แล้วกลับบ้าน คืนนี้ก็ไปลองที่บ้านด้วย ลองเนี่ยอาจจะลองสัก สาม วัน ห้า วัน เพราะว่าจะได้ดูประสิทธิผลของการใช้ว่าเป็นยังไงด้วย แต่ถ้าเกิดว่าเนื้อที่เอามาส่งรอบแรกเนี้ยไม่ชอบ พี่ป้อก็จะเขียนคอมเมนต์ไปก่อนนะคะ ว่าไม่ชอบ ไม่ใช่แต่เนื้ออย่างเดียว มีสีมีกลิ่น เราจะบอกไปเลย ถ้าไม่ชอบอะไรก็จะบอกไปเลย และส่งกลับไปพร้อมกับเอกสารที่เรากรอกพวกนี้ค่ะ ทาง อาร์ แอนด์ ดี ก็จะทำการ develop พัฒนาใหม่จากคอมเมนต์ที่เราให้ไปเนี่ยค่ะ และส่งกลับมาให้พี่ป้ออีกครั้งหนึ่ง เมื่อใดก็ตามที่ทั้งเนื้อสีกลิ่นผ่านเรียบร้อยแล้ว พี่ป้อค่อยมาดูที่ประสิทธิผลของการใช้นะคะ โดยบอกให้น้อง อาร์ แอนด์ ดี เนี่ยใส่ซองเล็กๆ หรือใส่ตลับใส่กระปุกก็แล้วแต่ เพื่อกลับไปลองใช้ที่บ้านจริงๆ ถ้าใช้แล้วอาจจะต้องใช้สัก สาม อาทิตย์ หรือว่า สอง อาทิตย์ หรือว่า หนึ่ง อาทิตย์แล้วแต่ แล้วเอาคอมเมนต์เนี่ยกลับมาบอกน้องอีกทีหนึ่ง ถ้าไม่ผ่านอย่างไร ประสิทธิผลยังใช้ไม่ดี มีอาการแพ้หรือว่ายังไม่ขาวในระยะเวลาที่สมควร ก็จะให้น้องเนี่ยทำกลับมาใหม่ จะบอกกับน้องว่าให้ใส่ตัวนั้นตัวนี้เพิ่ม ให้ลดอะไรให้เพิ่มอะไร เพื่อให้ประสิทธิผลเนี่ยได้ตามที่เราต้องการ คือพี่ว่าจะช่วยแนะนำน้อง อาร์ แอนด์ ดี แล้วก็ค่อยส่ง Product กลับมาใหม่ แล้วพี่ว่าก็จะกลับไปทดลองที่บ้านอีก สาม วัน ห้า วัน เจ็ด วัน หรือ สอง อาทิตย์ สาม อาทิตย์แล้วแต่ และนำผลกลับมาให้น้องเขาอีกครั้งหนึ่งค่ะ ถ้าผลผ่านคราวนี้ล่ะ เราก็พร้อมแล้วที่จะออกเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ออกขาย ประมาณนี้เลยค่ะ เดี๋ยวไงขอกลับไปทำงานก่อนนะคะ หลายตัวเลย หก ตัว เดี๋ยวคอมเมนต์เสร็จแล้วก็ไปที่แลบ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย